Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สัพเพสัง สหิโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่คนทั้งปวง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีในเช้าของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีท่านได้ออกรับบิณฑบาตเป็นปกติแล้วในทุกเช้าของวันอาทิตย์ และในวันนี้ถือเป็นสัปดาห์แรกในการยกเรือเสริมเรือ หลังจากที่ได้เสร็จสิ้นงานบุญจุลกฐินในปีที่ สิบห้า เรียบร้อยแล้ว ทางวัดผู้น้อยได้หยุดทำการเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เนื่องจากท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ต้องเข้าตรวจเช็คร่างกายอย่างเร่งด่วน ตามคำแนะนำจากนายแพทย์ หลังจากที่ท่านได้เสร็จสิ้นศาสนกิจต่างๆ เพื่อให้ท่านได้พักด้วยร่างกายที่อ่อนล้า เพื่อให้สุขภาพร่างกายกลับมาแข็งแรงเป็นปกติ และท่านก็ยังต้องรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ตามคำแนะนำของนายแพทย์และพยาบาลต่อไป สำหรับเช้าวันนี้ หลังจากที่ท่านได้รับการอนุญาตจากนายแพทย์ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนั้นท่านได้รับกำลังใจเมื่อได้เห็นศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองที่มาคอยใส่บาตรให้กำลังใจตลอดเส้นทางบิณฑบาตจึงทำให้ท่านได้มีกำลังใจในการรับใช้พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ด้วยตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบในการสืบต่อพระพุทธศาสนาและในการขับเคลื่อนกิจการพระพุทธศาสนาในงานทั้งหกด้านที่เจ้าอาวาสทุกวัดต้องปฏิบัติตามนโยบายของมหาเถรสมาคมโดยเฉพาะท่านในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานขับเคลื่อนในงานทั้งหกด้านของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน การสนองงานทั้งหกด้านรวมถึงการช่วยเหลือสังคมของท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณโดยจัดกิจกรรมโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญก็เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมในการนำข้าวสารอาหารแห้งที่บิณฑบาตได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงเพื่อเป็นกำลังใจในการอยู่ร่วมกันของคนในชาติรวมถึงให้ใช้สถานที่วัดสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนอกจากนี้แล้วยังได้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ท้องถิ่นชุมชนโดยให้ชาวบ้านในชุมชนได้มีโอกาสนำข้าวของมาขายภายในบริเวณรอบวัดและในวัดโดยให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนให้คนได้มาเที่ยวมาทำบุญไหว้พระได้ซื้อข้าวของเป็นของฝากกลับบ้านไปซึ่งก็ได้สร้างความสุขใจให้กับผู้ซื้อและผู้ขายการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงพุทธซึ่งเป็นแนวคิดของท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณในการจัดทำโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญที่ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องถึงณปัจจุบันหลักการสาธารณสงเคราะห์เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่วัดหรือพระภิกษุสงฆ์ดำเนินการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆที่ไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยทั้งนี้มุ่งเน้นเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ประชาชนเป็นสำคัญการอนุเคราะห์สงเคราะห์ของท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณในฐานะประธานกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีและในสัปดาห์นี้หลังจากที่ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณได้เสร็จสิ้นจากการออกรับบิณฑบาตแล้วได้มอบหมายให้พระปลัดสมพงษ์สมวโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าคณะตำบลชอนม่วงได้นำอิฐบล็อกจำนวน สองพัน ก้อนจากมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยโดยท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณประธานมูลนิธินำอิฐบล็อกทั้งหมดมอบให้กองทุนสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีประธานขับเคลื่อนในงานทั้งหกด้านของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเพื่อนำอิฐบล็อกทั้งหมดไปมอบให้กับผู้ประสบภัยณบ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ สอง ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสังวานอุ่นดวงแก้วเป็นเจ้าของบ้านผู้เสียหาย การมอบอิฐบล็อกในครั้งนี้ โดยมีพระมหาชินภัทรอภิวัฒโน เจ้าคณะตำบลน้ำสุด เลขานุการเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมรับมอบเพื่อดำเนินการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้แล้วเสร็จต่อไป
โดยมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กำนันเองเหรอคะหรือว่า
มีค่าแรงเหมาก็จะบวกเพิ่มไปอีกอะไรประมาณนี้
ไม่มีค่าแรง อ๋อเอาเป็นว่าชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
คุณผู้ชมจะติดตามการดำเนินงานของคณะสงฆ์และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทองกองงานเลขาสำนักงานประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ
Audio Jungle.